ตึ๊ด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 แต่ได้แล้ว
ทำไมแกต้องใส่หูฟังสองข้างเหรอ
ข้างหนึ่งเอาไว้ไม่ให้ได้ยิน อุดเสียงจากข้างนอกไง ไม่ได้ข้างนอกอะข้างในร้อน ข้างในร้อน ร้อน สวัสดีกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่แกะกล่อง ที่ไม่ได้อยู่ในกล่องเลย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Game Easy Life นี่เป็นคลิปแรกก็ รออีกนานๆกว่าคอม จะได้ คลิปแรกก็มาเล่น สบายๆโทรศัพท์กาก ไลเดนเจอร์เกมเดียว ทั้งคลิปทุกคลิปแล้วมั้ง ก็ ไม่อะไรมากฮะ เริ่มเลย เดี๋ยวรอโหลดก่อน วันนี้ก็ง่ายๆฮะ มาเล่นสักสองสามด่านพอแล้ว อืม โอ้โหเวลไวดีเว้ยไอ้นี่ ผ่อนเสียงหน่อย เสียงดัง รอแป๊บนึงฮะ เน็ตกากไปหน่อย อ๋อ จะเข้าสะสมทำไมวะเนี่ย โอ้ แม่เรานี่ มา เอาสักด่านละกัน เดี๋ยววันนี้จะมาไม่ได้โชว์เทพนะ โชว์กาก กากล้วนๆ ไม่มีเทพผสมเลย เอาสักด่าน เดี๋ยวมาดูความกากกัน อ่ะ ปล่อยให้มันเล่นเองไปเลยฮะ เล่นเองโหด ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แปดดาวมาช่วยแล้ว เยี่ยม <laughs> แย่งกันไปแย่งกันมา จะดันได้ไหม เราจะดันได้ไหม เรามาดูกัน จริงด้วย เล่นอัตโนมัตินี่มันโหดจริงๆไปเลยนี่ อ่าผ่านแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็ปั๊มเวลได้ดีนะฮะ ใครยังยังไม่เก่งก็ด่านแรกๆ มาดูกัน เด้ง ดีไหมเนี่ย ดูซิมันอัพอะไรได้บ้าง มีไหมเนี่ยวันนี้ มีสักตัวไหมเนี่ย ก็ขออภัยกับเสียงรถกวนด้วยฮะ รถมันกลัวอะไรวะ ไม่ใช่รบกวน อีกสักรอบอีกสักรอบ นะไม่ต้องใช้ โชว์โหด ออโต้ไปเลย แม่ วัยรุ่นสมัยนี้นี่ก็ เห็นไหมดูดูดูความโหดฮะ เมื่อกี้สู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูตอนนี้สิฮะ ดูดูตอนนี้เกิดอะไรขึ้น อ่า บอกได้คำเดียวนะฮะว่าแพ้นะฮะ ปล่อยมาเป็นกองทัพ ตูมีแค่ขี้มด โถ่เอ้ย ได้ละแพ้ละจบแล้ว จบแล้วอย่างนี้ มาเรียบร้อย โถ่เอ้ย โอเค วันนี้ก็ คลิป แรก สั้นๆ ไม่เอาอะไรมาก แล้วรอเก็บเพชรก่อนเดี๋ยวมาสุ่มกัจช่าให้ดู หรือกระชับพองนั่นเอง งั้นก็วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ